เจ้ารักสองเดี๋ยวมีการส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเราโชว์เจ้ารักสองก่อนเนาะพี่เมาส์เนาะขายแล้วค่ะสองแสนห้า
ขายแล้วใช่ไหมครับอ่าดีครับ
จ้า
นี่คือทำไมถามว่าชื่อเจ้ารักสองต้องบอกกันว่าเจ้าของคือผู้ที่เป็นเจ้าของเจ้ารักมาก่อนนะครับ คือพี่เมาส์
มือหนึ่งต้องบอกว่าเจ้ารักเนี่ยขายกันมาหลายทอดหลายต่อ
ใช่ใช่
เราใช้คำนี้เนาะตั้งแต่อยู่อนุชาบ้านแพทย์
อ่าครับ
เนาะขายกันไปหลายมือแล้วกันนะคะ อ่าจนสุดท้ายไปตายอยู่กับที่
สสสุวิทย์
สส ค่ะ แล้วเสี่ยเมาก็เป็นหนึ่งผู้ครอบครองเจ้ารักไว้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
และเป็นผู้ตั้งชื่อด้วย
ใช่ใช่ฉะนั้นพอได้งัวงามมาอีกหนึ่งตัวเสี่ยเมาก็คือขอตั้งชื่อว่าเจ้ารักสอง
ใช่ใช่
นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวค่ะอุ้ยหนูพี่เสื้อลายคะระวังแบงค์พันมันร่วงนะคะ ถือว่าเนี่ย
ตัวนี้นะครับเป็นทายาทของเจ้าดวงตะวันนะครับ
เออ
ส่วนแม่เป็นลูกสาวแดงกาลสินธุ์นะครับอ่าตัวนี้ปัจจุบันอยู่ที่อำเภอหนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา อยู่ในสังกัดของพี่เมาส์นะครับ ทีมงานเมาส์เมืองคง and KP
k.p.v. ฟาร์มนะ คะ
KPV Farm นะครับ
นะคะ เสียต้าต้องบอกว่า พี่เมาส์บอกว่าเจ๊ถามเรื่องน้ำเชื้อรักสองเขาบอกว่าจะอยู่ถึงทันรีดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ได้ขายก่อนไปอยู่กับคนอื่นที่พูดเนี่ยเดี๋ยวได้
อ๋อสรุปสรุปแล้วขายแล้ว
เดี๋ยว ยางยางขายตัวเล็กตัวเมียอ่ะตัวนี้งาน
อ๋อ
แอปเปิลใช่ไหมคะพี่ต้าใช่แอปเปิลไหมตัวส่งมอบเนี่ยแอปเปิลไปแล้วเหรอ
แอปเปิลไปแล้วด้วยโอ้โห
หนูติดตามแอปเปิลอยู่นะ ติดตามแอปเปิลอยู่
นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นพ่อค้ามือทองในเวลานี้นะครับ
อ่า สายตาพญาเหี่ยวอีกหนึ่งคนในยุคใหม่นะคะ
อ่า
ร่วมกับเสี่ยเมา
ทีมงานนี้ถือว่าเป็นทีมงานที่ไม่เบาในช่วงนี้
ค่ะอาเจ้าต้าสองหลบดินก่อนลูกมาตัวกลางมา
เจ้ารักสองครับ
ตัวนี้ส่งมอบนะคะพี่ต้ายังไม่ได้งานอยู่เลยว่าใครซื้อที่เขาบอกขอส่งมอบเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอากลับไม่ประกวดเหรอลงประกวดไหมพี่เมาส์กลับเลย
ไม่ลงไม่ลงอ่ะดีมากเลยครับ
อ่ะ
นี่นะครับคือการซื้อขายกันนะครับ
เสียเมาเสียต้า มีสวยที่ไหน ซื้อที่นั่นอ่าเดี๋ยวขายไม่ได้ขายไม่รู้แต่มือนี้ขายนะครับ พี่น้องครับตัวนี้ครับ จากโคราช จากโคราชจะไประยอง จากโคราชจะไประยอง เพราะว่าขายทุเรียนได้เยอะปีนี้ซื้อวัวดีกว่า เออเพราะทุเรียนราคาดี ชื่ออะไรนะ เสียอ้วนจากระยองเอามอบเงินให้เสียต้ากับเสียเมาเออตัวนี้สองแสนห้าพี่น้องครับเนี่ยสองแสนห้าแต่ผมฝากอย่างนี้นะครับว่าใครจะซื้อวัวขายวัวนะครับถ้ามาส่งมอบเนี่ย ขอให้บอกราคาจริง อย่าโม้
อืม
เพราะว่าเวลาซื้อกันแสนหนึ่งก็มาบอกที่สนามว่าสามแสน
จ้ะ
คนนั้นก็ตกวัวเลยทีนี้กลับไปบ้านก็มองว่าวัวกูนี่ต้องได้สองแสนห้า
กูเพราะเออของกูสวยกับสามแสนในสน วันนี้อีก
เออ ไม่ได้ต้องเอาราคาจริง คนมาดูจะรู้ว่าราคาปัจจุบันเป็นยังไง ตัวนี้สองแสนห้าซื้อขายจริงนะครับ แต่ถ้าโม้เนี่ยจะบอกว่าห้าแสนเออนะครับ
หมอก็จะเป็นห้าแสนห้า
ก็พอพอเสร็จแล้วเนี่ยวัวเราเนี่ยก็กะไม่ถูกแล้วทีนี้จะขายก็ขายไม่ได้เพราะมันราคาเกิน
จะขายถูกก็กลัวอายข้างบ้าน
ถูกต้องนะครับอันนี้สองแสนห้าเนี่ยสีก็ได้นะครับ ตัวก็ได้หูก็ได้นะครับ จะถูกจะแพงเนี่ย เอาแดงไว้ก่อนนะครับเนี่ยจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่อ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสียอ้วนหนูว่าจำพี่ได้ พี่หายไปไหนมา เมื่อก่อนวัวงามพี่ตัวหนึ่งสวยมาก ชื่ออะไรตัวเมียนางๆตัวสาวอ่ะ เข้าจีอืมเพราะพี่ประกวดกับอีหนูซันรุ่นหนูซันหนูสมัยก่อน นี่หนูก็นั่งมองใช่พี่อ้วนที่ทำรีไซเคิลหรือเปล่าใช่ไหม
อ้าว
อ้าวหนูจำได้เพราะเป็นคู่แข่ง สมัยก่อนอีคู่จีมันจะแข่งกับอีหนูซัน เออหนูจำได้จำได้
เออ ตอนนี้ก็
หายไปกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ตัวนี้ก็ข้าวจีใหม่นะ
อ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ข้าวจีใหม่ ข้าวจีใหม่
ติดเชื่อไหมเจ๊นั่งนึกจริงๆแล้วนึกนึกอยู่นานมากเลยนะว่าเอ๊ะใช่เสียอ้วนเดียวกันไหมค่ะ เรื่องขายวัวนะคะตามที่สสได้ประกาศไว้นะคะ
นี่ครับนี่คือความจริงที่ท่านสสอยากจะพูดและมันคือเรื่องจริงนะครับ เกษตรกรจะได้ไม่หลงทางนะครับ เราซื้อขายราคาจริงบอกราคาจริงเลยครับ
สองแสนห้า
นี่นะ
ห้า
เดี๋ยวหนูจะพูดอะไรอีกเรื่องหนึ่งท่านสสเนอะนี่หนูพูดอะไรฟังฟังนิดนึงบางทีนะ พวกที่บอกเวอร์เวอร์อะไม่ใช่จะดีนะ อีพวกข้างๆสนามบอกโหใช่ไหมว่ามันตาบอดไงว่าซื้อไม่ได้ไงราคา
รูปร่างอย่างนี้เหรอราคาอย่างนี้
จริงๆ ไม่ใช่เรื่องดีนะเพราะเผลอเขาจะหาว่ามีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ต้องโง่ด้วย
และแขวนรูปตัวเองเลยนะ
อ้าวเราซื้อถูกเนี่ย คนเขาชมนะ
ใช่ครับ
เออเพราะมันซื้อวัวดีว่ะราคาก็ไม่แพงแม่งโคตรฉลาดเลยว่ะ นี่ขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนี่นะคะ การเดี๋ยวนี้อย่าไปมองนะสื่อโซเชียลมันดังนะคะ ไปประกาศกันห้าแสนหกแสนคนมาดูว่ามันดับตาซื้อไงวะ ไม่ใช่เรื่องดีนะ
ใช่อันนี้ไม่ดีเขาบอกด้วยว่า
จริงไหมคะเด็ก
อยู่บ้านมันบอกแค่แสนห้าเอง
เออ
ทำไมมันบอกห้าแสนแล้ว
อ่ะ เห็นไหมสมัยนี้นะคะ ยิ่งยิ่งบอกเอาความเป็นจริง เขายิ่งมองเราฉลาดนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เออคุณซื้อสวยด้วย ถูกด้วยอ่า
เออ หาได้จากไหนอีกมีไหม
เออมีอีกไหมว่าสวยๆอย่างนี้ราคานี้อ่า
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไปบอกเวอร์นี่เธอก็จะพูดมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้
จุดจุดจุด
จุดจุดจุด
คิดเอาเองเยอะ
ก่อนนี้ต้องแปดแสนถึงล้านเนาะ
ใช่ครับโอ้นี่ดาราล้านหนึงยังไม่เท่านี้เลยนะเมื่อแต่ก่อนนะ
ใช่ใช่ อ่า นะมาอีกแล้วแหมสอสอที่คันปากตลอดเลย คันจริงๆ
จะพูดจะพูดวัวอินดูบราซิลตัวหนึ่งที่ราคาแพง ขนาดนี้แหละ ขนาดนี้แหละ สวยก็น่าจะจะสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะตอนนั้นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เออ
สมัยก่อนสู้สมัยนี้ไม่ได้
แต่แต่สีเขาจะแดงกว่านี้
อ่าใช่ครับ
ชื่อดารา ของพี่วิเชียรผลทัพทิม
เสียใหญ่ไทยแลนด์
เออเซียนใหญ่ไทยแลนด์บอกว่าจะขายล้านหนึ่ง ก็มีพวกเราเนี่ยไปหลายคนครับไปให้ราคาเจ็ดแสนแปดแสนผมก็เลยบอกพี่เชียนไปงานอุบลว่า ถ้าพี่เชียนอยากได้ล้านหนึ่งวันนี้พี่พี่เชียนต้องขายวัวตัวนี้ในราคาแปดแสนถ้าขายได้แปดแสนวันไหนมาบอกผม แล้วพี่เชียนจะได้เงินล้านหนึ่งเขาก็บอกว่าแต่ถ้าขายแปดแสนทำไมจะได้ล้านหนึ่งผมบอกว่าขายแปดแสนจะต้องได้ล้านหนึ่งทันทีเขาบอกทำไม พอเขากลับมาก็ตกลงขายเลยแปดแสนบาท ดาราแปดแสนบาท ผมก็บอกว่าซื้อแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งให้เขาเอากลับบ้านขอไว้หนึ่งอาทิตย์ แล้วพี่เชียนก็เอาเงินแปดแสนไปซื้อวัวมาสามตัว ซื้อตัวสองแสนห้าสองแสนสองแสนห้าก็ได้มาผูกไว้ คนก็จะมาดูดาราแปดแสนสุดท้ายก็จะถามพี่เชียนว่าตัวนี้เท่าไหร่ ผมซื้อสองแสนห้าขายไปสามแสนซื้อไว้แสนห้าขายไปสองแสนพี่เชียนขายวัวสี่ตัวได้อีกห้าแสนได้อีกสองแสนเป็นล้านหนึ่งแล้วก็ได้กำไรมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวิธีขายวัวนะ
นี่ครับสุดยอดจริงๆครับ
ท่านนี้นอกจากจะเป็นสสแล้วยังเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วย
เข้าใจหลอกล่อนะ เอาตัวหลักล่อไว้ก่อน
ดีมากนะ supply ของท่านเยี่ยมยอดมาก ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเจต้านะคะ ทีมงานหนองบัวโคกขอบคุณพี่อ้วนนะกลับมาเล่นกับเรานะพี่อ้วนนะ มาวัวเดินสนามประกวดกับเรา ตัวต่อไปค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะขอเตะมา
ครับเจ้ามณีแดงครับของเสียเป้วิเศษนะครับอำเภอ
มา
อ่าตำบลเก่าร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ขอบคุณนะคะ ทีมงานหนองบัวโคกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ